Affiliate Marketing ดันยอดขายทะลุเป้าด้วยพลังนายหน้า อยากเพิ่มยอดขาย แต่มีงบยิง ad น้อย Affiliate Marketing อาจเป็นทางลัดที่ช่วย SME ดันยอดขายให้ทะลุเป้า เพียงให้คนอื่นเป็นนายหน้าช่วยขายสินค้าให้คุณง่ายๆ วันนี้ SME Unlock มี สาม ทริคเด็ดครับ ที่ทำให้กลยุทธ์นี้ work แบบเห็นผลจริง ๆ มาฝากกันครับ Affiliate Marketing เป็นการทำการตลาดโดยใช้นายหน้าเป็นคนกลาง ช่วยขายและโปรโมทสินค้าให้กับเจ้าของธุรกิจ ด้วยการนำลิงก์สินค้าและบริการต่างๆ จากเว็บไซต์ไปแนะนำต่อครับ เพื่อดึงลูกค้าให้ไปซื้อสินค้าที่เว็บไซต์นั้นๆ และรับค่าคอมมิชชั่นเป็นค่าตอบแทน ทีนี้เรามาดู สาม เคล็ดลับการใช้ Affiliate Marketing ให้ work สำหรับ SME กันครับ หนึ่ง. เลือกสินค้าหรือบริการให้เหมาะสม ก่อนอื่น เลือกกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการขายก่อน แล้วหาสินค้าและบริการที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้การสื่อสารตรงจุด และเพิ่มโอกาสในการเพิ่มยอดขายได้มากขึ้น สอง. ดึงอินฟลูเอนเซอร์หรือบล็อกเกอร์ช่วยขายสินค้า เหล่าอินฟลูเอนเซอร์สามารถสร้างความไว้วางใจในสินค้าและบริการได้ ผ่านการแชร์ประสบการณ์จริงบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย การดึงอินฟลูเอนเซอร์มาช่วยนำเสนอสินค้า ถือเป็นหนึ่งในกลยุทธ์การขายที่ทรงพลัง สาม. ติดตามผลและปรับแคมเปญอย่างต่อเนื่อง ใช้เครื่องมือวิเคราะห์ทางออนไลน์ เช่น Google Analytics หรือเครื่องมือบนแพลตฟอร์ม Affiliate ในการติดตามยอดคลิก ยอดขาย หรือวิเคราะห์ว่าใครทำยอดขายได้ดี จากนั้นปรับค่าคอมและเลือกพาร์ทเนอร์ช่วยขายให้เหมาะสม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของแคมเปญ เปิดโอกาสให้แบรนด์โต ดันยอดขายให้เพิ่มขึ้น เริ่มจากสินค้าที่ตรงใจและพาร์ทเนอร์ช่วยขายที่ใช่ ยอดขาย SME โตแน่นอน และไม่ต้องลงทุนกับโฆษณามากด้วยครับ
SME กล้าให้ Stand by เคียงข้าง SME ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ